สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ที่แปลงร่าง ดับเบิลงานจีนนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆก่อน นี่ ไม่ต้องห่วงครับงานจีน <laughs> มันจะมีพวก อ่า รอยขนแมว รอยสี รอยอะไรที่มันเลอะๆ มีทุกอัน ดูดิ ขนาดอันเนี้ยเพิ่งแกะนะ มีรอยถลอกเฉยเลย สีสวยอยู่นะ แต่ถามว่าเนียบไหมมันก็โอเคอะ แต่มันมีบางจุดอะที่แบบ สีออกซีดๆนะ <laughs> เคลียร์ไม่หมด เคลียร์ไม่หมด โอเค แต่ก็สวยอยู่นะ มันเข้ากับที่แปลงร่างดี อย่างเงี้ย เห็นปะ แดงๆ ขาวๆ ดำๆ ก็โอเค สวยดี ดูรอบๆ แต่พลาสติกนี่งองแงงอยู่นะ กลัวแบบกลัวหักมากเลยดูดิ เหมือนมันแบบยึดน็อตข้างในอะ เสี่ยงนะ เสี่ยงหัก ที่เขาให้มานะครับ คือตัวนี้ที่แปลงร่างกับสายรัดข้อมือ เหมือนสายรัดข้อมือเด็กเลย แต่สายเนี้ยมันสามารถยืดได้นะ ยืดได้เยอะพอสมควร แหมแต่จะไม่ใส่ให้ดูนะ <laughs> แบบโคตรรัดเลยอะโอเค แหกปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเลื่อนขึ้นมา อ่า ดูข้างหลัง นี่ เลื่อนขึ้นมา ข้างในจะมีฟันปลานะ ตรงเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้ ว่าจะเป็นโหมดแปลงร่างหรือว่าโหมดใช้ท่าไม้ตาย ข้างใน มันก็จะเคลื่อนเห็นปะซ้ายขวา ส่วนอันนี้ เป็นตัวล็อก เป็นตัวล็อกค้างไว้ ปุ่มนี้เป็นปุ่มกลาง เอาไว้กด สปริงดีอยู่นะ อันเนี้ย อันนี้ค้างไว้ เวลาแปลงร่าง ข้างใน ข้างๆเนี่ย เห็นปะ มันจะเป็น สปริงด้วยนะ เอาไว้ยึด เอาไว้ล็อก เหมือนกับอันเนี้ย ข้างในสีขาวๆเห็นปะ อันเนี้ยก็เป็นสปริงเหมือนกันนะ เอาไว้ล็อก เอาไว้ล็อก ได้เวลาเข้าไป ปึ๊ก อืม ข้างขวาใช้ท่าไม้ตายเห็นไหม ส่วนข้างซ้าย นี่ แง่งอยู่ฝั่งซ้ายนะ เราก็เลื่อนไป ชึบชึบ เอาไว้แปลงร่าง โอ้โห กล้องแบบ กล้องไม่โฟกัสเลยอะ <laughs> นี่ โอเค เดี๋ยวลองแปลงร่างดูนะ มันแน่นมากเลยอะ เฮ้ย ต้องดันให้สุดเลยนะ ข้อควรระวัง ระวังมากๆเลย ต้องดันให้สุดอะ ไม่งั้นเดี๋ยวแง่งมันไม่เสียบ ชึบ กดหนึ่งครั้ง ปึ๊บ อันเนี้ยมันจะเหมือนไอ้ตรงท่าไม้ตายอะ ปุ่มคล้ายๆกันเลย เห็นปะ ถ้าอยากแปลงร่าง กดค้างไว้ใช่ไหม ปึ๊บ นี่มีปุ่มยึดอยู่ เลื่อนขึ้น จึ๊บ อ่า มีไฟออกจากตูดด้วย ไอ้ตรงเนี้ยแน่นมาก มันไม่พอดีอ่ะ มันไม่พอดี ข้อเสียมีเยอะมากนะ ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าใครแบบ ใครอยากซื้อไปอ่ะ ต้องไปโมใหม่ เอาพวกแบบ ตะไบมาขูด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 ให้มัน ให้มันกว้างกว่าเนี้ย เพราะว่าเนี้ยมัน มันชนเลย เห็นปะ เวลาแบบจะปิดทีอ่ะ มันติดสนิทเลย มันจะไปขูด มันจะไปขูดสีขูดอะไรได้ แล้วก็ข้างในเหมือนกัน นี่ แกะให้ดูเลย ดู ขูด ขูดไปหมดเลย ข้างในเนี่ยมันเหมือนมันไม่พอดีอ่ะ ไอสีฟ้าฟ้าข้างในอ่ะ ไอเกาะอันเนี้ย กรอบอันเนี้ย สีฟ้าฟ้าข้างใน มันเหมือนแบบเกยมานิดนึงอ่ะ แล้วก็ไอปุ่มอันเนี้ย ถ้าปรับไม่สุดอ่ะ มัน มันก็จะไปชน ไปชนกับตัวแฟลชไดรฟ์ ตัวไดรฟ์ เดี๋ยวลองมาใช้ท่าไม้ตายกันนะ อันนี้ดันสุดละ อันเนี้ยคือปรับไว้ดี ปรับไว้สุด มันเข้าล็อกพอดี แต่ถ้าเกิดเข้าล็อกไม่พอดีอ่ะ มันจะเสียงแบบ มันจะ มันจะดันแบบ ดันนานมากอ่ะ เนี่ย ต้องแบบ ต้องกึกด้วยนะ เสียง <laughs> ดันให้สุดอ่ะ แล้วก็ดัน ชึบ คือถ้าใครอ่ะ ถ้าใครซื้อไปเล่นอ่ะ ต้องไปโมต่อ <laughs> จริงๆนะ ไม่งั้นแบบแฟลชไดรฟ์พังแน่ๆ ของเล่นพังแน่ๆ ดูดิ เฉพาะ โดยเฉพาะไอ้ตรงเนี้ย ขูดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องไป ต้องไปแกะ ต้องไปแบบเหลาอะ เหลาให้มันแบบทู่ๆหน่อยข้างในอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นแง่งเป็นอะไรหรือเปล่า มันน่าจะไม่พอดีอะ หรือไม่ก็พอดีเกินไป ดูดิ ขูดหมดเลยอะ คือถ้าทางที่ดีอะ ซื้อ <laughs> ซื้อเอามาเล่นน่ะ ดีสุดละ ปลอดภัยกว่าด้วย ของเล่นของมันอยู่แล้วอะ ดีอยู่แล้ว ไม่ขูดไม่อะไร อืม อ่ะ นี่ ใหม่เอี่ยมๆเลยเนี่ย ดู เอาออกมาก็ไม่เป็นไร นี่เหมือนกัน เนี่ย <laughs> แต่แต่ไม่กล้าใส่กับอันนี้นะ ข้างในอ่ะมันขูดอยู่อ่ะ ไอเนี่ย ก่อนหน้านี้มันไม่เป็นไรนะ พอมาเอามาเล่นเอามาลอง test test ดูอ่ะ โอ้โห แม่งขูดขูดหมดเลยอะ คือถ้าใครซื้อไปอ่ะ สายโมสายอะไรอ่ะ ลองเอาไปซื้อไปก็ได้ ซื้อไปโมเล่น มันน่าจะโอเคกว่านี้ แต่อันนี้ผมไม่เดิมๆเลยไง ไม่ได้ ไม่ได้โม ไม่ได้เอามาขูด ไม่ได้อะไร ดูดิ ถามว่ามันสนุกไหม มันก็ มันก็มันมือดีนะ เวลาเล่นอ่ะ แต่เวลามันไม่เข้าล็อกอ่ะ มันจะอืดๆนิดนึง เนี่ย ผมดัน ดันสุดแล้วนะ ตรงเนี้ย กดปึ๊ก ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวตัวแปลงร่าง ดับเบิล ของจีนนะครับ เป็นไง มีเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอะไรมาคอมเมนต์ บอกข้างล่างได้นะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ ข้อเสียมันมีเยอะมากเลยอะ สำหรับคนที่จะเอาไปโมต่อก็ลองดูนะ น่าจะ เล่นได้อยู่ น่าจะมันมือเลยล่ะ อันเนี้ยมันแข็งมาก ดูดิ กลางแข็งมากเลยอะ ถ้าเอาไปโมต่อน่าจะสนุกดีอะ มันยัง มันยังไม่โอเคอะ ตอนเนี้ยผมว่านะ ข้างในอะ ต้องแกะมาตะไบ โอเคครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้า มีอะไรอยากให้รีวิวก็ลองคอมเมนต์ดูนะ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย